ข่าวด่วนประเด็นร้อนในช่วงเย็นนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาคุยกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้น จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับผม ตอนนี้ก็มี PROMOTION ตัวใหม่ล่าสุดนะ แนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญ แนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ forex for you dot com ครับนักลงทุนครับ XM นะครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับผม ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์แน่นอนนะครับ เฉพาะลูกค้าใหม่แล้วก็อย่าลืมนะว่า XM ยังคงมี PROMOTION ประจำเดือน ให้นักลงทุนคนไหนที่สนใจได้เข้าไปเลือกชมด้วยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ เอ็ม ดอท คอม ครับ ล่าสุดแล้ว Eightcap กับฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ เอ ไอ Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ ตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆที่ผมเองก็ชอบมากเลยก็คือฟังก์ชันที่บอกผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาด ไม่ว่าจะเป็นข่าวแรงข่าวปานกลางหรือว่าข่าวน้อย ข่าวไหนแรง คือเราเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับ Eightcap ยังโดดเด่นด้วยค่า spread ทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียงแค่ สิบสอง จุด สายเทรดทองคำต้อง Eightcap เท่านั้น แพลตฟอร์มการเทรดก็สะดวกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ สามารถเทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ใครก็ตามที่อยากจะสนับสนุนครูเปานะครับนักทุนตอนนี้ครูเปาก็มีห้อง Signal แล้วนะครับ เน้นการเทรดทองคำสกุลเงินหลักเป็นหลักเลยนะฮะ ใครที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เจ เจ Go Signal สอง นะครับ และภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือภาพของประวัติการเทรดประจำเดือนมกราคมของเราครับ
วันนี้เราพานักทุนนะครับมาจับตาดูค่าเงินบาทกันบ้างนะครับล่าสุดแล้วธปท.ลั่นเกาะติดค่าเงินบาทใกล้ชิดไม่ให้ผันผวนหลังเดือนกุมภาพันธ์พลิกอ่อนค่า ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนะครับลั่นว่าจะติดตามค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดไม่ให้ผันผวนเกินไป ชี้ว่าเหตุการณ์การเคลื่อนไหวเนี่ยจากปัจจัยภายนอกหลังจากตลาดคาดการณ์นโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็การท่องเที่ยวส่งสัญญาณฟื้นเผยเตรียมทบทวนประมาณการตัวเลข จี ดี พี เดือนมีนาคมหลังตัวเลขสภาพัฒน์ไตรมาสที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนางสาวชยาวดีชัยนันท์นะครับผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์และโฆษกธนาคารกลางแห่งประเทศไทยกล่าวว่าทิศทางค่าเงินบาทในเดือนมกราคมปีนี้มาจากทั้งปัจจัยภายในและภายนอกโดยภาพรวมเฉลี่ยปรับแข็งค่าจากมุมมองของตลาดที่มีต่อนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐที่มีทิศทางดีขึ้นจากตัวเลขเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดนั้นจะไม่ได้เร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับผมประกอบกับมุมมองต่อภาคการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวของไทยเราก็ทำให้ดัชนีค่าเงินบาทนั้นปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างไรก็ตามครับภาย หลังภาพรวมค่าเงินบาทในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวอ่อนค่าโดยมาจากตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐที่ปรับตัวดีขึ้นแล้วก็อัตราเงินเฟ้อไม่ได้มีการปรับตัวลงมาตามคาดแล้วครับส่งผลให้ตลาดคาดการณ์ต่อนโยบายการเงินของเฟดว่าจะยังคงเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปทำให้ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าแล้วก็เงินบาทปรับตัวอ่อนค่าในที่สุดซึ่งก็เป็นปัจจัยนะครับการเคลื่อนไหวของเงินบาททั้งภายในและภายนอกภายใต้การเคลื่อนไหวของเงินบาทที่มีความผันผวนนั้นทางด้านของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยก็ได้เข้าไปดูแลแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดไม่ให้เงินบาทนั้นมีความผันผวนมากเกินไปแต่ปัจจัยของความผันผวนจะมาทั้งปัจจัยภายนอกที่เกิดจากการคาดการณ์ของตลาดซึ่งหากดูค่าเงินบาทที่มีความผันผวนตอนนี้ยังไม่ได้มีผลต่อความสามารถในการแข่งขันหรือว่ากระทบกับเศรษฐกิจธนาคารกลางแห่งประเทศไทยก็จะยังคงดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไปครับนี่คือสถานการณ์ที่เราได้หยิบยกมาคุยกันนะครับนักลงทุนขอบคุณครับ